าละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมถูกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลน์นะ่ครับของคลิปวิดีโอในทิกต o k นี่ครับสาหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วเนะครับแล้วมียอดไลน์น้อยเนะครับแลาอยากจะเพิ่มยอดไลน์นะครับก็สามารถมาทําตามผมได้เลยนีครับขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นี่ครับคุณผู้ชมนะครับก็สามารถคลิกดึงใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นี่ครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ kmkdh.com กันแล้วนะครับ่อเข้ามาแล้วนะครับหากว่าผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับอ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้ไม่จําเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับอ่ะเราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างนะครับสองช่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนีครับอ่ะหรือถ้าใครเนี่ยที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานรรรับดดยญชี Google Gmail หือว่าาา้งงตนะครับ อาพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับอ่าสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับอ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์เก m ม d ่ c o m กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนีครับเขาจะมีประกาศนะครับแจ้งอัปเดตบริการนะครับก็จะเป็นบริการคอมเมนต์ใน Facebook นะครับอาทีเหลือบริการอื่นนะครับยังคงใช้ได้เป็นปกตินะครับอ่บริการคอมเมนต์นี่นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ดันบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้าเลือกใช้บริการนะครับอาจจะมีตั้งแต่ a c e b o o k นะครับอินสตาแกรมทิกต็อกยูทูบแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอใน่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์มทิกต็อกนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้นะครับเราจะเพิ่มไลค์หรือว่าเพิ่มหัวใจนั่นเองนะครับก็เลือกมาเลยนะครับที่เพิ่มหัวใจตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูที่บริการนะครับ อันในบริการนะครับจะมีอย so like so so like ู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้เลือกใช้งานนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็เลนราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนี่ครับหากคุณชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับอผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับพอเราเลือกบริการการเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคําอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับต่อมาในโซนของลิงก์นะครับก็คุณชมนะครับกลับไปที่ติ๊กตอกนี่ครับแล้วก็มาที่คิววิโอที่เราต้องการจะเพิ่มอาย เอาแล้นำมาวางนี่ครับในส่วนปริมาณนี่ครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดไลฟ์ไปเท่าไรเนี่ยก็ใส่ที่ช่องนี้เลยนี่ครับผมจะใส่ไปที่100อนี่ครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยเนี่ยค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณไม้เราแล้วนี่ครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับพอกดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นี่ครับระบบระบบได้รับความสั่งซื้อของคุณแล้วนี่ครับต่อมาะนีับกรให้คุณผู้ชมน้ามาดูทีหน้าประวัติการสั่งซื้อนี่ครับ ในน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทาการสั่งซื้อกันไปนี่ครับแล้วก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานี่ครับส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับของคิวดีโอที่เราใส่เข้ามานี่ครับตรงนี้ก็แนะนําให้คลิกาไปเพื่อเช็คลิงก์ที่คุณผู้ชมใส่มาดูด้วยนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านี่ครับเพราะว่าถ้าไม่ถูกต้องนะครับยอดไลน์หรือว่ายอดหัวใจจะไม่เพิ่มขึ้นมานี่ครับประมาณนี้ครับ็จะเป็นวันเวลานะที่เรากดสั่งซื้อไปนี่ครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นี่ครับอตอนนี้นะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดําเนินการนีครับสำหรับคุณผู้ชมจำไดที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนีครับอาจจะเกิดมียอดจานวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนีครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับแต่ยวยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะ่ครับก็ให้คุณผู้ชมนับกดมาที่เมนูเติมงินตรงนี้นี่ครับในเมนูเติมเงินนับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับตรงนี้ก็มาใส่ยอดเงินนะครับที่เราต้องการจะเติมดานล่างตรงนี้ได้เลยนีครับแล้วก็กดเติมเงินไปนะครับ อาก็จะมี QR code ค้ดขึ้นแล้าสแกนกันแล้วนะครับต่อมานี่ครับช่องทางที่นะคนับจะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับอากอคัดล็อกได้ไม่ชี้ตรงนี้ได้เลยนีครับเราพอทํารายการเรียบร้อยนะครับก็นําสลิปมาแนบตารางตรงนี้แล้วกดยืนยันนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิเพย์นบในช่องทางนี้นับจะสามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับอาจจะมีตั้งแต่การสแกน QR code นะครับถุนมนีวอลเล็ตแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้พิเิมนับก็สามารถใช้ได้นี่ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอังปารวอลเล็ตนะครับแล้วก็คริปโตนะครับแตะในทุกช่องทางนะครับขอจะมีคําแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็อย่าลืมอ่านคาแนะนํากันไว้ด้วยนะครับต่อมานีครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ทิกต o k กันเลยนะครับอตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่22ไลค์นะครับผมจะลองคลีเฟซหน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้รนะับยอดไลค์ของเรา,นะาเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนะี่ยก็ขึ้นมาถึง221ไลค์กันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยคนระับแล้วกอขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับอ่าก็จะมีขึ้นเกินมาบ้างนะีครับุผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปเครัยเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมไปเราด้วยนะครับอันนี้ก็แถมไห้เราเกือบร้อยไลค์กันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและก็คุ้มค่ามากๆนะครับอ่าคอสามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับต่อมานขออยดึ้นกกัันแลล้วบชมาที่เเ็บไซต์กันลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำนะเพื่อนเพื่อนได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนําเพื่อนนะครับาล่ะก็มาคลอกลิงตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักเนี่ที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้แล้วนี่ครับโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะาได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นี่ครับอคุณผู้ชมก็จะใช้อัตราค่าแนะนำนถึงาเปรกันด้วยนี่ครับ อะไรครับว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่าอาจสั่งซื้อไปแล้วนะครับยอดยังไม่ขึ้นนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่หน้าคับสั่งซื้อม่อีกครั้งนะครับแล้วก็จะมีเมนูนะครับให้เราเลือกติดต่อมินตรงนี้นะครับก็จะมี2ตัวเลือกนะครับจะมีโัเชียลแล้วก็ช่องทางรายนะครับอตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อมินก็ไปได้เลยนี่ครับและสาหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอสำหรับคุ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นี่ครับสำหรับคลิปนีน้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ